สวัสดีเพื่อนคนนะครับผมอยู่กับผม Hiruzen Channel เช่นเคยนะครับและตอนนี้เราอยู่กับฮีโร่ที่มีชื่อว่า Rov:Riktor นะครับทุกคนโดยวันนี้เนี่ยผมจะมาเล่น Rov:Riktor แบบว่า full damage นะครับคนแบบ full damage ไม่มีของแดงสักชิ้นเลยนะครับทุกคน แล้วก็บอกเทคนิคการชนเลนกับฟลอเรนติโน่ด้วยนะครับทุกคนโอเคจะเป็นยังไงฝากเพื่อนทุกคนกดไลค์กดแชร์กด subscribe ผมด้วยนะครับผมโอเคไปดูกันครับว่าจะเป็นยังไงไปกันเลย โอเคเริ่มเกมมาเนี่ย Rov:Riktor เนี่ยเริ่มเกมมาให้เราเดินมายึดพุ่มขวามือก่อนครับพุ่มเลนเราอ่ะเราเลนเราอยู่ล่างระบวดแล้วก็ยึดพุ่มฝั่งนั้นนะตรงกลางนะทุกคน
カンホキの生のために人々が講じ合っている。
เพื่อจะได้งัดอะไรมาสักทีสองทีนะทุกคนแต่ถ้ามันไม่มีตัวออกมา
これが神の望んだ興行だとでも言うのか。
มามาโซนอย่างเงี้ยเราก็ไม่ต้องงัดเพราะว่าเดี๋ยวมันจะลัด creep เพื่อนนะทุกคนนะแล้วก็กลับไปนะ ส่วนวิธีการชนเลนกับฟลอเรนติโน่เนี่ยให้ทำอย่างเงี้ยทุกคนดูนะ พยายามวิ่งไปนะแล้วก็ skill หนึ่งวัน skill หนึ่งเราถ้าใช้โดนมันใช้ได้สองรอบใช่ไหมแล้วก็ใช้ไม่โดนครั้งหนึ่งครับก็อีกใช้อีกทีหนึ่งเพื่อหนีแบบนี้ครับ เพิ่มแล้วก็หนีครับ
刀はもう抜いている。
ทุกคน เราอย่าไปสู้เขาตรงๆเราสู้เทตรงๆสู้ฟลอเรนติโน่ไม่ได้อยู่แล้วนะทุกคน ทุกตัวละครใน อาร์ วี มันมีมันมีวิธีการเล่นให้ชนะตัวตัวใดตัวหนึ่งอยู่แล้วแล้วก็ลัดนกครับผมนี่ มับโอเคแล้วก็วิ่งออกนะทุกคนเนี่ยเห็นไหมเขาจะดอกว่าวนะทุกคนนะฟลอเรนติโน่ยิ่งเวลา เราเล่นฟลอเรนอ่ะเราจะรู้ตัวดีถ้าเราดอกโดนแล้วเราแบบ ทำลำต่อไม่ได้เราจะงุนหงิดทุกคนไหมอันนี้ผมเขาปาดอกว่าวมันเลยงัดสองทีนะให้เขาเจ็บมากๆนะทุกคน ตามจริงเรายืนกักคลิปได้นะครับวันนี้แต่ผมจะไม่กักผมก็ไม่รู้เพราะอะไรเหมือนกันนะ เนี่ยผมไม่ได้กักสุดไงใช่ไหมผมมาตีคลิป มันก็เลยแบบเหมือนเขาไม่ได้เสียคลิปไงทุกคนจริงๆมันต้องกดกดเขานะก็คืออย่ากดเลนให้เขาอะเออ
カンホキの生は長寿とともに孤独をもたらす。何年もの間、
พยายามแบบ
傍らにいてくれたのは神だ。
กักคลิปไม่ให้เขาได้เงินนะมันถึงจะดีเอ้ยจังหวะนี้ข้างบนมันจะมีไฟนั่นน่ะเล่นได้อยู่นะผมว่า โอเค skill หนึ่งไม่โดน <laughs> แล้วน่าจะได้อยู่นะอู้ยเจ็บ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 โอ้ยผมเจ็บผมเจ็บโอ้ยเจ็บ <laughs> เจ็บมากเฮ้ยน้องอุ้ยไปเลยเราเอ้ยเราเรางัดได้
はもう抜いている。
เรางัดได้ first blood ดิ
こんなものでは神は満足しないぞ。
โอเคเรารอด โอเคตรงนี้เจอฟลอเรนติโน่ข้างล่าง อืม
カンホキのせいのために人々が講じ合っている。
ใช่ไหมทุกคนทุกคนดูดูผมเล่นนะทุกคนนะ มันมีมันมีวิธีการเล่นชนะอันนี้ผมเก็บดาบน้ำมาครับเพื่อจะ
これが神の望んだ興行だとでも言うのか。
slow เขานะดูนะ โป๊ะแล้วก็ออกเห็นไหม <laughs> เขาจะปาดอกว่าวเรื่อยๆนะฟลอเรนติโน่ถ้าไม่ได้เหล่าก็ไม่มีอะไรแล้วครับตรงนี้ โหแต่ผมว่าจะเติมบนนะแต่ฟอร์เรนติโน่มันอาจจะดักพุ่มอ่ะไม่พุ่มกลางตรงนี้ก็น่าจะพุ่มกลางข้างบนนู้นนะครับ
カンホキのせいは長寿とともに孤独をもたらした。
มีหรือเปล่านะมีหรือเปล่านะ โอ๊ยโอ๊ย
何年もの間、傍らにいてくれたのは神だけだ。体ごと乗っ取られてしまうぞ。
ตายสิ โอเค เอ้ยฟอร์เรนเอ้ยลึกไปเปล่าโอ้โหอย่างนี้วันนี้เราต้องได้แล้วทุกคนฟอร์เรนติโน่นิ่มๆละ แบะเข้าไป ตายเรียบร้อย คาเฟ่เฮ้ยคอสองเม็ดไม่คอสองเม็ดคอสองเม็ดนั่นแหละโหแดงใจหวังว่ะถ้าไม่กลับตายนะผมบอกเลยไม่กลับตายนะ skill หนึ่ง flicker เรียบร้อยตายสวยยูฮูได้อีกหนึ่งตัวแล้ว
殺し合っている。
เฮ้ยเพื่อนโดนนาคอสนาคอส
これが神の望
เฮ้ยอีกมาเพื่อน โหนาคอสจับยากนะคนไม่น่าจะทันนะผมว่า งัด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 โอ้ยผมลองงัดงัดที่ทุกคนผมไม่งัดงัดแทงงัดแทงมันก็ดิ้นได้ดิจบละเอ้ยล็อกที่จับผมจบละเฮ้ยโอเครอดอยู่นึกว่านาคอสมันจะตามมาเอานะ เคลียร์คีย์ไปคนเคลียร์คลิปเคลียร์คลิป อะไรแล้วล็อกตี้อะไรเล่าอะไรเล่าเฮ้ยฟอเรนมาวะ เฮ้ยวับใจเลย ตรงนี้เข้ามาเลยทุกคนแล้วช้าเลยลองงัดเลยลองงัดเลยเข้ามาล็อกตี้ งัดทางงัดไปดีแตกตายไม่รู้ตัวยังจับเราอีกแล้ว <laughs> มาจับเราอีกแล้วเฮ้ยซาต้ามาตอนนี้จุ๊บยิงนี่ไงเซนเจอซาต้าพยายามพุ่งสวนเขานะอย่าพุ่งตามที่ที่เขามานะเพราะงั้นเราจะโดนบินตายครับรับกูหน่อยเพื่อนโอเครอดแจ๋ว
人が殺し合っている。
ตรงกลางนี่เหมือนเราจะได้นะ
これが神の望んだ興行だとでも言うのか。
งัดไม่โดนนะคีแต่น่าจะได้อยู่ครับตัวนี้ แตกเรียบร้อย เฮ้ยฟอรินมันก็มาวะฟอริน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 มาวะได้ไหมนะอืม งัดไปหนึ่งทีมันต้องงัดงัดนะทุกคนผมชอบติดงัดงัดแล้วก็แทงงัดแล้วก็แทงมาเลยเขาเลยดิ้นได้นะมันต้องงัดงัดไปเลยครับงัดงัดแทงไปเลยนะอย่าดี ดักเลยทุกคนดักเฮ้ยว่าจะดักข่าวไปนี้แต่ว่าเขาเห็นแล้วว่าน่าจะไม่ได้แล้วทุกคนเดี๋ยวเรามาดักตรงนี้กันเอ้ยทำไมซาต้ามันอยู่นี่อย่างนั้นน่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวซาต้าหลุดหลุดไปนะเน็ตปิงมั้งนะ
カンホキの生のために人々が殺し合う。
ตัวฟรีอีสปอร์ตครับไม่ต้องจังหวะนี้
これが神の望んだ興行だとでも言う。
มับก็ให้ งัด แตกไปหนึ่งตัวไปแล้วฟาริสฟาริสอุ้ยไม่โดนงั้นตายนะทุกคนจังหวะนี้
いくつ頭があろうと、
ไปครับไอ้นี่
切るまで。
ไม่กลับตายนะครับบอกเลยไม่กลับเอาเอาห้าวห้าวไอ้นี่อยากได้คิวต้องเอาอะไรเอาชีวิตเจ้ามาแลกแล้วกันนี่ตายตาย หิวคิวไงหิวคิว
邪悪な心があると、
นาคอเหรอ
カンホキのせいに体ごと。
โอ้นาคอมันงัดเราไปดิโอ้โห น่าจะได้อยู่มั้ง โอ้ยจับเลยมันจับเราอีกแล้วมันจับเราอีกแล้วทุกคน
いいぞ。
เฮ้ยนาคอนมานาคอนมานาคอนมาวิ่ง ทีมทีมรับหน่อยทีม
時の力よ。
เออไม่น่ารอดแล้วทุกคนแอะ
ボロチにいくつ頭があろうと、
อ่าเอาจังหวะนี้
すべてを切るまで。
เดี๋ยวท้ายอีกทีครับ ไฟเกอร์ยังไงล่ะตุอุ้ยตายไม่รู้ตัว Rov:Riktor full damage มันก็แรงเหมือนกันนั้นเนี่ย คือข้างล่างมันจะได้นะผมว่าน่าจะได้อยู่นะตามฐานอยู่ผมว่า นิ่มว่ะทุกคนนิ่มว่ะผมว่านิ่มนะ
はもう抜いている。
นี่ลิกเตอร์มันคือตัวโกงนี่ระบายดับกีได้ดับกีแล้วด้านในน่าจะขึ้นเป็นล็อกคิวแล้วทุกคนนะ
邪悪な心があるカンホキのせいに体ごと乗っ取られてしまう。
ขึ้นมาก่อนขึ้นเพื่อไว้ก่อนคนบางทีอาจจะไม่ได้ใช้ก็ได้เออขึ้นเพื่อไว้เฉยๆไง เอาดังไหมเอาดังไหม เมื่อเพื่อจะเอาเมื่อเพื่อจะขึ้นป้อมเลยวะเขาไม่เอาดาร์กว่ะอะไรของเขานะ โอเคเพื่อนเพื่อนเล่นยังไงเราเล่นตามเพื่อนนะครับทุกคนถ้าเพื่อนไม่เอาแล้วก็คงตีไม่ได้หรอกครับ
これが神の
ถ้าเพื่อนให้เพื่อนเลยกันแล้วกัน ไป ช่วยตีสู้เพื่อน อะไรไม่ช่วยตีแล้ววับทำไมนะเพื่อนเออโอ้ ติดตายสิ
我がカンホキの性の戦闘意欲がますます強くなってしまうな。
อะไรวะนะอะไรวะนะตรงกลางอะไรวะนะ หาจังหวะเล่นทุกคนพยายามหาจังหวะเล่นทุกครั้งเฮ้ยลักซี่ที่พูดนั่นน่ะนั่นนั่นนั่นไปจริงด้วย เอาละละลองงัดลองงัดทุกคนเอ้ยเลยตาตาบินว่าวตาตาบินว่าวถึงวะเนี่ยไม่ถึงวะสวยสุเพื่อนแม่นใจได้ คิดอะไรเคคลิปบนนะครับทุกคนจังหวะนี้ ไอ้มังกรตายละเอ้ยฟาเรนิโน่ไงดีเพื่อนอุ้ยเรียบร้อยเดินมาเจอตอทุกคน แอะ <laughs> เดินมาเจอตอว่าโอ้โหจบแล้ว สู้ๆเพื่อนแบกเอาด้วยเพื่อน สวย แต่ว่าแจมแมวแววตลับเมกันเลยเดียวโบ๊ะสวยโอ้โห เพื่อนก็แบกเหมือนกันนั่นเนี่ย แต่เดี๋ยวว่าตึงทุกคนนะไงลิกเตอร์ full damage ก็แรงนะผมว่ามันเล่นได้นะน่าลองเล่นดูนะทุกคนเพราะว่าลิกเตอร์แทงมันก็ดีแต่แต่น่าจะดีสำหรับโรมมิ่งอะแต่เอาไปผมว่าเอา full damage ดีกว่าทุกคนนะ แบบ burst ชุดเดียวหายไปเลยน่าจะดีก็แบบมายืนแทงให้เขาตีฟรีๆครับทุกคนเพราะว่า skill สองลิกเตอร์ตอนนี้มันไม่ได้กัน damage ร้อยเปอร์เซ็นต์มันเหมือนแต่ก่อนแล้วไงทุกคนเออมันก็จะประมาณนั้นแหละอือ เพราะฉะนั้น full damage ดีกว่านะผมว่า เคลียร์ได้รับนี้น่าจะขึ้นปั๊มได้แล้วทุกคน
すべての戦いを片付けて
น่าจะชิวๆชิๆเบเบตะละเลเตเตแล้วทุกคน ขอแดงนะกันเพื่อน นี่ นี่ไปเพื่อนเขาจะขึ้นบอมเราเรายังว่างมาตีแดงอยู่เลย <laughs> หาเกิดเอ้ยสวยเพื่อนโอ้โหสวยจะใช้ได้แน่สุดใช้ได้แน่ตัวตึงแน่ตัวตึงแน่ ฮะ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 เดี๋ยวข้างล่างนะเดี๋ยวรอคลิปแบบนั้นนะผมจะได้เข้าไปเลยนะครับผมนะผมจะเข้าให้เพื่อนนะเปิดให้เพื่อนเลยตัวเปิดไงทุกคนนะตัวเปิดไง
俺は通りすがりの武士に過ぎないがな。
รอรอในเว็บล่างมานะทุกคนนะผมว่าขึ้นได้แล้วจังหวะนะ รอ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  โอ้สวยโอเคมันเจ็บละ เข้าไปเลยละกันแตกไปไม่รู้ตัวไปดีดีแตกไปดีโอ้ยโอ้ช่วยกูด้วยเพื่อนโอ้เกือบตาย โอเค ได้แล้วทุกคนน่าจบได้แล้วคนผมว่าเรียบร้อยจบครับคนก็จะประมาณนี้ครับคนสำหรับ Rov:Riktor full damage ครับถ้าหมดจากคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ผมนะครับสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับไปแล้ว bye